เราก็จะมาตำส้มตำกันต่อนะคะ ในนี้นะคะก็จะมีมะเขือเทศถั่วฝักยาวพริกแห้งนะคะ แล้วก็พริกแจ่วนะคะแม่เฟิร์นจะไม่ใส่ กระเทียมนะคะ เพราะว่ากระเทียมเนี่ยมันจะทำให้เครื่องของเราเนี่ยเซ็งไวนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาปรุงกันเลยค่ะ วันนี้แม่เฟิร์นจะใช้เป็นน้ำตาลปี๊บนะคะ ในการตำเนาะ น้ำตาลปี๊บนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ1ก้อนนะคะ เพราะใบเฟิร์นกินติดหวานนิดนึงนะคะ แล้วก็ผงนัวของเรานะคะ ใส่มากแซ่บมาก ใส่น้อยแซ่บน้อยนะคะ แล้วแต่นะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ มันจะหมดแล้วก็ใส่ไปเลยเนาะ ไม่เป็นไรค่ะ ผมไม่ร่วงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมา ใส่กะปิลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อเพิ่มความนัวของส้มตำเรานะคะ ใส่ไปนิดเดียวนะคะ นิดเดียวจริงๆนะ นี่ใส่แค่นี้พอนะคะ ไม่ต้องใส่เป็นช้อนเด้อ เดี๋ยวมันจะเค็ม หลังจากนั้นค่ะ เราก็มาใส่นี่เลยค่ะ น้ำปลาร้าอินเตอร์นะคะ แซ่บเวอร์ ใส่ไปแค่1ช้อนโต๊ะพอนะคะ เพราะว่า น้ำปลาร้าของเขาเนี่ยเป็นสูตรที่เข้มข้นมากๆเลยนะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ แค่2ช้อนนี้ก็พอแล้วนะคะ แล้วเรานะคะก็คลุกคลุกเข้าไปเลยค่ะ ใบเฟิร์น ลืมมะนาวนะคะ ต้องใส่มะนาวด้วย มะนาวใส่ไปค่ะ1ลูกเลยค่ะ มะนาวไม่ค่อยมีน้ำเลยนะคะนี่ ต้องใส่2ลูกแล้วล่ะค่ะ เพราะว่ามะนาวไม่มีน้ำเลยนะคะ มันไม่ใช่มะนาวบ้านเนาะ ความหอมก็จะไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มาชิมรสชาติกันค่ะ อร่อย อร่อยมาก เพิ่มน้ำปลาร้าอีกช้อนหนึ่งนะคะ อร่อยมาก อันนี้ไม่ได้อวยตัวเองนะคะ แต่คือมันอร่อยจริงๆ เปิดร้านได้เลยนะเนี่ย ใส่เส้นมะละกอลงไปเลยค่ะ ไม่ค่อยจะอวยตัวเองสักเท่าไหร่เลยนะคะนี่ <laughs> เปิดร้านได้เลยไหม อวยตัวเองแล้วหนึ่งนะคะ ไปขาคลุกนะคะ ตามให้เข้ากัน สีสันจัดจ้านน่ากินนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เทใส่จานกันเลยนะคะ ที่เรานะคะได้ทำอาหารเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็นี่พริ้งเลย ก็มีแกงอ่อมไข่นะคะ แล้วก็ส้มตำนะคะ แล้วก็ขนมจีนแคบหมูค่ะ เรามาชิมกันดีกว่านะคะ ส้มตำนี่คือแบบอร่อยมาก เพราะว่า น้ำปลาร้าเขาจึ๋งจริงๆนะคะ น้ำปลาร้าเขาเด็ดนะ เขาเข้มข้น อร่อยมาก อันนี้ไม่ได้อวยแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่ามันอร่อยจริงๆนะ คือมันเค็ม เปรี้ยวหวาน ลงตัวเลยอะ อร่อยไม่ไหว อันนี้ก็กลมกล่อม รสชาตินี่คือแบบ นัวกำลัง